สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับก็เป็นแนวทางใหม่ที่เพิ่งจัดทำขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับแต่สูตรหลัก10ในสูตรที่1จะเป็นข้อมูลเก่าที่ลงให้ในงวดที่ผ่านมานะครับส่วนสูตรที่2หลักหน่วยล่างเนี่ยก็เป็นสูตรใหม่นะครับก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง2สูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าผมจะจับให้ถูกหรือเปล่านะครับสำหรับเลขท้าย2ตัวล่างชุดเดียวนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่1นะครับสูตรแรกเนี่ยจะเป็นสูตรหลัก10ล่างสูตรเก่าที่เคยลงให้ในงวดที่ผ่านมานะครับใช้หลัก10บนบวกกัน2ครั้งบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2แล้วก็บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวก9คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่2เป็นสูตรใหม่นะครับก็เป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งบวก10บนบวก10ล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก10หน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก6คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ งวดแรกนะครับสูตรที่1เนี่ยได้เลข6สูตรที่2ได้เลข7นะครับมันก็ได้ชุดเดียวคือ67นะครับผลรางวัลออก67ก็เข้าทั้ง2สูตรถูกเป็นงวดแรกนะครับงวดถัดมานะครับได้9กับ1นะครับก็ออก91เข้าทั้ง2สูตรนะครับถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมาคำนวณได้4กับ6นะครับและผลรางวัลออก46ก็ถูกเป็นงวดที่3นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้6กับ6นะครับออกเบิ้ล66ก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับ งวดถัดมาได้ตัวเดียวกันคือได้เลข4กับเลข4นะครับผลรางวัลออกเบิ้ล44ก็ถูกเป็นงวดที่5นะครับ งวดถัดมาได้เลข6กับเลข3นะได้ชุดเดียว63นะครับผลรางวัลออก63ก็เข้าทั้ง2สูตรนะ ถูกเป็นงวดที่6งวดถัดมาสูตรที่1ได้เลข1สูตรที่2ได้เลข4นะครับผลรางวัลออก14ก็เข้าทั้ง2สูตร นี่นะครับสถิติก็เข้าเป็นงวดที่7นะครับ1 2 3 4 5 6 7มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้เลข9กับเลข1ผลรางวัลออก91นะครับ ก็มาทั้ง2สูตรนะครับเข้าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับสถิติก็8งวดติดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8แต่ในงวดวันที่16ธันวาคมไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับก็เป็นแนวทางที่ผมจัดทำขึ้นมาใหม่เท่านั้นนะครับ เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าทั้ง2สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับสูตรที่1หลายๆท่านก็น่าจะทราบแล้วนะเป็นข้อมูลเก่าเนาะ ใช้หลัก10บนบวกกัน2ครั้ง99 18นะครับ บวกหลักหน่วยบนเลข7บวกหน่วยล่างเลข1บวก10หน้าครั้งที่1เลข6บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข5บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข2บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง8 8 16แล้วบวก9คงที่นะครับบวก9คงที่18บวก7 25 25บวก1 26 26บวก6 32 32บวก5 37 37 38 39นะครับ39นะครับบวก6 4 5 45เป็น55 55บวก9นะครับ64ได้เลข4นะครับ เลข4ในตำแหน่งหลัก10ล่างก็จะเป็นสูตรเก่าที่เคยลงให้ในงวดก่อนนะครับแต่ผมก็เอามาจับกับสูตรใหม่นะครับหลัก10ล่างผมยังใช้สูตรเดิมนะครับ เลข4คราวนี้มาดูหลักหน่วยในสูตรที่2จะเป็นสูตรใหม่นะครับ วิธีการคำนวณหลักพันบวกกัน2ครั้ง1บวก1ได้2บวก10บนเลข9บวก10ล่างเลข9นะครับ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4บวก10บนเลข6บวกหลัก10หน้าครั้งที่1นะครับบวก10หน้าครั้งที่1เลข6แล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่2เลข0บวก0บวก10ท้ายครั้งที่1เลข8บวกหน่วยท้ายบวกหลัก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ9บวก9ได้18และบวก6คงที่นะครับ มารวมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ2เนี่ยบวกอ๋อผมเอา9บวก9ก่อนแล้วกัน9 9 18 18บวก2 20 20ก็เป็น30 30 38 38บวก8เป็น46 46 56 56บวก6 62นะครับ ได้เลข2ได้เลข2นะครับได้เลข2ในตำแหน่ง หลักหน่วย ดังนั้น2ตัวล่าง ชุดเดียวตรงๆนะครับ ในงวด วันที่16ธันวาคมนะครับ คือ42 42หลัก10ก็สูตรเก่าเนาะ10ล่างตัวเดียวผมก็ใช้สูตรนี้อยู่นะงวดก่อนก็เข้าที่เลข9นะครับ สูตรนี้ลงให้แล้วนะครับ งวดก่อนก็เข้างวดนี้มันได้เลข4ก็เอาสูตรเดิมอยู่นะครับส่วนหลักหน่วยหลักหน่วยนี้ ผมยึดข้อมูล สูตรใหม่ที่ทำเอาไว้นะ หลักหน่วยล่างตัวเดียวในคนละเล่มนะมีอยู่หลายเล่มนะ ที่ทำข้อมูลไว้อันนี้อยู่อีกเล่มหนึ่งหลัก10ล่างนี่จะอยู่อีกเล่มหนึ่งนะ10ล่างตัวเดียวเนี่ยอยู่เล่มนี้ ส่วนหลักหน่วยจะอยู่อีกเล่มนี้นะครับหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ งวดก่อน ตั้งแต่งวดที่ออก14นะผมทำข้อมูลเอาไว้ตั้งแต่14ผลปรากฏว่า เข้าแค่สูตรเดียวนะผ่านด่านมาได้แค่สูตรเดียวนะผมก็พยายามจดตัวเลขให้มันแตกต่างกันนะมีทั้ง7ทั้ง2ทั้ง8ทั้ง6ทั้ง5ก็ไล่ไปเกือบทุกตัวนะครับมารอดูว่าสูตรไหนมันจะเข้าผลสุดท้ายสูตรที่ผ่านด่านคือสูตรที่6นะครับ สูตรที่6เนี่ยงวดก่อนมันได้เลข1ก็มาในตำแหน่งหน่วยล่าง งวดนี้มันได้เลข2นะครับ แต่มันก็ไม่รู้มันจะมาไหมนะครับ ผมเห็นว่าข้อมูลมันยังเข้าอยู่เหลืออยู่สูตรเดียวก็เอาตัดสินใจเอามาจับคู่กับหลัก10สูตรเก่าเนาะ ก็เอา2สูตรนี้มาจับคู่กันนะครับเข้าหลัก10ล่างตัวเดิมที่เหลืออยู่นะมันก็เข้าตั้งแต่67เหมือนกันนะงวดที่ออก11เนี่ยมันไม่เข้านะนี่ผมขีดไว้อยู่ว่า มันไม่เข้านะ11มาเข้าตั้งแต่67ก็ไล่มาจนถึง91เหมือนกันนะครับนี่ก็เอา2สูตรนี้ มาจับคู่กันนะหลัก10เลข4หลักหน่วยเลข2แต่ก็ไม่รู้มันจะตรงกันกับรางวัลที่จะออกในงวดที่จะถึงนี้ไหมนะครับต้องไปรอดูในวันที่16ถึงจะรู้คำตอบนะครับ ผมก็ลองทำดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเผื่อใครจะชอบนะครับ42นะครับ42แล้วผมก็ยังจะมีแต้มรวม2ตัวล่างจะมาลงให้ดูอีกนะครับยังมีอีกหลายสูตรนะครับ มีทั้ง10บน10ล่างที่เป็นตัวเดียวหน่วยบนหน่วยล่างที่เป็นตัวเดียวอีก ดังนั้นท่านผู้ชมก็รอติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ตัวเลขมันจะออกตัวไหนไม่มีใครทราบนะครับผมท่านผู้ชมก็ชอบสูตรไหนค่อยเลือกนำไปเป็นแนวทางเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในคลิปหน้า นี้น่าจะ ไปลงลาวพัฒนาก่อนนะครับลงลาวพัฒนาเสร็จเดี๋ยวจะวกกลับมารัฐบาลไทยต่อนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ